สวัสดีครับ หลังจากที่ไมเคิลคาริกเปิดตัวในฐานะกุนซือชั่วคราวของแมนยูได้อย่างสวยหรู ด้วยการพาทีมคว้าชัยชนะแมนซิตี้อริร่วมเมืองที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เป็นครั้งแรกในรอบ 3 ปีนะครับสำหรับนัดต่อไปนายใหญ่อังกฤษจะเจอกับงานหนักมากขึ้น เนื่องจากแมนยูมีคิวบุกไปเยือนอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์นี้นะครับ ถัดจากเกมที่เอมิเรตส์สเตเดียมผีแดงจะต่อกรกับสโมสรของกรุงลอนดอนอีก 3 ราย ทั้งฟูแล่ม สเปอร์ และเวสต์แฮมนะครับ โดยมีเอเวอร์ตันเข้ามาแทรกก่อนปะทะกับคริสตัลพาเลสอีกสโมสรของเมืองกรุง หลังจมเรือใบสีฟ้าได้อย่างงดงาม แมนยูไนเต็ดรั้งอันดับ 5 ของตาราง โดยมีแต้มน้อยกว่าลิเวอร์พูลทีมอันดับ 4 แค่แต้มเดียวเท่านั้น ก็ขอย้อนเวลากลับไปเมื่อเดือนก่อนนะครับ โดยรอยคีนและเจมี่คาราเกอร์สอง commentator ฟันธงตรงกันว่า รูเบน อาโมริมไม่มีทางพาทีมจบอันดับ top 4 ได้ แต่ถึงตอนนี้ผีแดงเปลี่ยนตัวนายใหญ่แล้ว และนี่คือ 6 เหตุผลที่สนับสนุนว่าคาริกจะพาทีมประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย แม้สุดท้ายแล้วเขาจะได้งานอย่างถาวรหรือไม่ก็ตามนะครับหนึ่งก็คือไม่มีอะไรจะเสียนะครับ ในฐานะกุนซือขัดตาทัพที่ได้คุมทีมไปจนจบซีซั่น อดีตกุนซือมิดเดิลสโบรจึงไม่มีอะไรจะเสียในการกลับมากุมบังเหียนแมนยูไนเต็ดอีกรอบในคราวนี้ หน้าที่หลักของอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษ คือการรื้อฟื้น DNA ของทีมกลับมาให้ได้ หลังจากอโมริมทำลายจนป่นปี้ ส่วนผีแดงจะตีตั๋วไปเล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าได้หรือไม่นั้นถือเป็นผลพลอยได้ และเป็นประโยชน์ต่อตัวคาริกเอง หากเขาทำได้สำเร็จ เนื่องจากแฟนบอลเรดอาร์มี่ไม่ได้คาดหวังสูงขนาดนั้นนะครับ กับกุนซือขัดตาทัพคนนี้ 2. แค่เกมแรกที่ชนะแมนซิตี้มันชัดเจนทันทีว่าคาริกวางหมากการเล่นที่เหมาะสมกับสไตล์ของนักเตะที่สโมสรมีอยู่ ด้วยการส่งทีมลงเล่นในระบบ back four แทนหลัง 3 ของอโมริมที่ไม่ work มาตั้งแต่แรกแล้วนั่นเองนะครับ พร้อมกันนี้คาริกยังนำระบบปีกที่เคยเป็นทีเด็ดของผีแดงมาช้านานกลับมาใช้แทนวิงแบ็กและทำให้อามัดกับแพทริกดอกูมีพิษสงขึ้นมาทันตาเห็น หลังได้เล่นตามความถนัดของตัวเองนะครับ ฉันใดก็ฉันนั้นบรูโน่ แฟร์นันด์สที่เคยถูกอโมริมถอยลงต่ำ หรือแม้กระทั่งถ่ายไปเล่นทางริมเส้น ตลอดจนเป็นกองหน้าตัวหลอก ได้กลับมารับบทจอมทัพอย่างเต็มตัว และมันส่งผลดีต่อทีมแบบเต็มร้อยขึ้นมาทันตาเห็นเลย 3. ถ้าหากว่าอโมริมยังได้คุมทีมต่อก๊อบบี้เมนูยังจะถูกจับดองยาวเช่นเดิมนะครับ หากเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ย้ายไปเล่นกับสโมสรอื่นแบบยืมตัว แต่ครั้นคาริกคุมทีมเกมแรก นักเตะอะคาเดมี่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเกมแรกของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ทันที และเขาฉายความโดดเด่นไม่แพ้ใครในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เลย นี่เองที่ชี้ให้เห็นว่ากุนซือโปรตุกีสมองนักเตะไม่ขาด ใช้งานนักเตะไม่เป็น หลังยืนยันกับสื่อว่าเมนูต้องแย่งตำแหน่งกับแฟร์นันส์เนื่องจากเล่นในตำแหน่งเดียวกันนะครับ แต่คาริกพิสูจน์ให้เห็นว่าอาโมริมหน้ามืดตามัว และส่งเมนูลงบู๊ร่วมกับกัปตันทีม ชนิดที่แมนยูไนเต็ดคว้าผลลัพธ์ได้อย่างสุดยอดอีกต่างหากนะครับ หลังจากเมนูเคยแจ้งเกิดมาก่อนแล้วในยุคของเอริกเทนฮาก 4. หลังลงทุนด้วยเงินก้อนโตเมื่อช่วงซัมเมอร์แมนยูไนเต็ดไม่มีความจำเป็นต้องจ่ายตลาดในเดือนนี้อีกแล้ว เนื่องจากขุมกำลังของสโมสรใหญ่พอแล้ว หลังอโมริมคว้านักเตะมาเพิ่มทั้งเซนเนอร์ลัมแมนส์ไบรอันเอมเบโม เบนยามินเชชโก และมาเทอุสคุนยานะครับ นอกจากนี้แล้วอย่าลืมนะครับว่าแมนยูกระเด็นตกรอบฟุตบอลถ้วยในประเทศไปหมดแล้ว และไม่ได้เล่นฟุตบอลยุโรป มันจึงไม่มีความจำเป็นที่สโมสรต้องเซ็นสัญญากับใครอีก ในเมื่อคาริกมีหน้าที่คุมทีมลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกอีก 16 นัดที่เหลือนั่นเองครับ
5. ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการได้ลิซานโดร มาร์ติเนส ฟิตสมบูรณ์กลับมาลงเล่นในระบบ back four ทำให้แมนยูมีเกมรับที่น่าอุ่นใจได้มากกว่าระบบหลัง 3 เป็นไหนๆ ขณะเดียวกัน กองหลังทีมชาติอาร์เจนตินา จับคู่ประสานงานกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้อย่างเข้าขา จนทำให้ทีมเอาชนะแมนซิตี้ได้ ซึ่งเหมือนคาริกจะรู้ดีว่า หากเลือกใช้งานบ่อน้ำมันอย่างเลนี่โยโรหรือนักเตะประสบการณ์น้อยอย่างไอเดนเฮเวนแผงหลังของทีมคงหนีไม่พ้นตกเป็นเหยื่ออันโอชะของเออร์ลิงฮาแลนด์อย่างแน่นอน และที่สำคัญ ดาวเตะเลือดฟ้าขาวตอกหน้าอดีต 2 นักเตะอย่างพอลสโกลส์และนิกกี้บัตได้ด้วย ที่ต่างก็เชื่อว่าเขาจะเป็นเหมือนเด็กน้อยในเกมบู๊กับดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ 6. นอกจากจะมีเกมพรีเมียร์ลีกให้เล่นรายการเดียว โอกาสที่แมนยูไนเต็ดจะคว้าอันดับ 4 หรือ 5 เพื่อกลับไปเล่นถ้วยหูใหญ่ซีซั่นหน้าอาจเป็นจริงได้นะครับ เนื่องจากทีมที่นำหน้าอยู่ต่างก็มีฟอร์มที่ไม่แน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแชมเปี้ยนซึ่งหนักเสมอในหลายเกม หลังจากการทำแต้มตกหล่นเรี่ยราด และเช่นเดียวกับแมนซิตี้ที่กำลังฟอร์มตกอย่างหนัก สำหรับแอสตันวิลล่าแม้จะมีผลงานแข็งแกร่งเสมอต้นเสมอปลาย แต่บทมีโอกาสแซงหน้าเรือใบสีฟ้าขึ้นเป็นรองจ่าฝูง หรือแม้กระทั่งลดช่องว่างกับอาร์เซนอลทีมของอูไนเอเมรี่นั้นกลับทำไม่สำเร็จนะครับ มันจึงเป็นการเปิดทางให้แมนยูไนเต็ดมีลุ้นตีตั๋วถ้วยหูใหญ่ได้มากพอสมควรเลยนะครับ